สวัสดีวันที่ 16 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เป็นช่วงเข้าพรรษา บ่ว่าสิเดินทางไปทางใด พืชพันธุ์ก็เขียวชอุ่ม เป็นที่ชื่นอกชื่นใจ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาในช่วงนี้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็รอเก็บเกี่ยวอีก 2-3 เดือนข้างหน้า ถึงตอนนั้นก็สิเข้าช่วงออกพรรษากันพอดี จั่งสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาเข้าขึ้นเล้า หมอลำก็สิกลับมาคึกคักอีกเทื่อหนึ่ง แต่ในช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงปิดฤดูกาล มีโอกาสได้เตรียมตัวซ่อมแซมอุปกรณ์ในการแสดง อันใดมันเพมันพังก็ได้ซ่อมได้แซมเพื่อรองรับการเปิดฤดูกาลที่สิมาถึงอีกเดือน 2 เดือน แต่มีบางคนบางศิลปินอาศัยโอกาสช่วงนี้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนกัน หลังจากที่กำงานมาตลอดฤดูกาลหลายๆเดือนที่ผ่านมา เป็นต้นว่าบอยศิริชัย แอนอรดี ช่วงนี้เพิ่นก็ไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2565 ช่วงค่ำๆ เพิ่นก็พากันไปขึ้นเครื่องอยู่ที่สนามบินขอนแก่น เป้าหมายไปที่จังหวัดเชียงใหม่ มื้อแรกเพิ่นก็เข้าห้องพักในโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเพิ่นก็เปิดเผยออกมาแล้วห้องพักมื้อแรก ห้อง 410 สำหรับไผอยากเอาไปเสี่ยงโชคในมื้อนี้ ซึ่งเป็นวันหวยออก และมื้อที่ 2 วันที่ 15 สิงหาคม 2565 เพิ่นก็พักอยู่ที่ห้อง 908 โดยเมื่อวันที่ผ่านมามีอากาศฝนตกในโตเชียงใหม่ในช่วงกลางเว็น แต่ตอนบ่ายๆทั้งสองศิลปินนี้เพิ่นก็ไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจที่วัดดอยคำที่เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่มักไปขอโชคขอลาภขอพร โดยหลวงพ่อทันใจองค์นี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ถ้าไผไปถ้าขอพรแล้วได้ดังใจมีความสำเร็จก็สิเอาพวงมาลัยดอกมะลิไปแก้บน แต่ละมื้อก็สิมีพวงมาลัยดอกมะลิหลายคันรถที่ทางวัดไปเก็บออกมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เอาดอกมะลิมาเคารพสักการะในมื้อถัดไป ตัวใดมันแห้งมันเหี่ยวก็ต้องเก็บกวาด เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดสำหรับวัดนี้ ช่วงค่ำๆของวันที่ 15 เพิ่นก็พากันกินข้าวแลงในบรรยากาศสองคน กินข้าวกันไปนำหยอกกันไปนำ มีชนแก้วเบียร์กันบ้าง ก็เป็นบรรยากาศส่วนตัวกันอีหลีสำหรับการท่องเที่ยวของคู่ฮักคู่นี้ เป็นภาพที่น่ารักสำหรับ FC ที่อยู่ในกลุ่มปิดกว่า 15,000 คน และสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งของการท่องเที่ยวเทื่อนี้ทางแอดมินของกลุ่มไปเที่ยวด้วยกันกับแอนบอยเพิ่นขอร้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มบ่ให้เอาภาพถ่ายไลฟ์สดออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะ อยากให้เป็นการพักผ่อนส่วนตัวอีหลีสำหรับศิลปินคู่นี้เป็นการรักษาพื้นที่ส่วนตัวของสองศิลปินขวัญใจแฟนคลับก็เป็นที่มหัศจรรย์อีหลีอยู่ในกลุ่มจอบเบิ่งกันแบบเงียบกริบบ่มีภาพหลุดออกมาสู่สาธารณชนทางนอก ถึงมีบ้างแต่ก็น้อยแทบสิบ่เห็นเลย แสดงว่าคนที่เข้าไปในกลุ่มนี้เป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของแอนอรดีและบอยศิริชัย ที่รักษาความเป็นส่วนตัวของศิลปินในดวงใจบ่ให้มีภาพหลุดออกมา บางเทื่อกิจกรรมการไปท่องเที่ยวแบบคู่ฮักก็มีภาพแบบกุ๊กกิ๊กกันบ้าง กอดกันแหน่หอมกันไปนำเป็นเรื่องปกติ บางคนก็บอกว่าการเข้าไปในกลุ่มปิดที่มีค่าตั๋วเข้าไปคนละ99 บาท เป็นการจ้างให้สองศิลปินนี้ไปพักผ่อนหลังจากทำงานมาหนักติดต่อกันมายาวนานปี2ปี ก็สิได้เห็นบรรยากาศของการไปท่องเที่ยว การไปพักผ่อนแบบสบายๆที่น้อยนักสิได้เห็น ถ้ามีความคืบหน้าเป็นจั่งใดสิเอามารายงานให้ได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ